ใช่เปล่า
คลิปปะ
วาดต่อกันครับผมเคลื่อนไหวครับ
เอาละครับ
อ๋อโอเค
อ่าช่างภาพ
เราต้องมา
โอเค
เคลื่อนไหว
เริ่มจุดกำเนิดของ
เอาละครับ
story ของเราซะก่อน
โอ้ย
อืม
story ในวันนี้เราจะเริ่มจาก
เอาอะไรเดีย
นี่หนูเริ่มจากอันนี้เลยดีกว่า
ผมไม่รู้ว่าจะวาดอะไรดีอะ
อืม
โอเคโอเคโอเคผมรู้ละ
อืม
อืม
เฮ้ผมจะลงสีให้ด้วยนะครับ
Okay.
โชะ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 
เอ้ยอันนี้มันลงสีไม่ได้นี่น่ะ มันราดสีไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ต้องเอาปากกาแถวเอง
ปากกามาวงเอง
เอาแต่ปากกามาวงเอง
อืมไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวง
อืมภาพต่อต่อกัน
วันนี้เรายังมาในธีมผีอยู่นะครับผม
ยังเป็นผีอยู่
เราก็ยังวาดรูปเป็นธีมแนวผี
อ้าว เป็นเป็นผีเหรอ
ไม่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 หนูแล้วอันนี้แล้วแต่แล้วแต่คิด
ไม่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 
story ของตัวเอง
อื
อ๋อ
ม
หนูว่าโหมดนี้สนุกนะพอมันมารู้เรื่องราวตอนหลัง อ่ะเสร็จแล้วละกันเบาๆขำๆ
รู้ เบาไปเป้าอ่ะ อ่ะหนูเสร็จด้วยก็ได้
อ่านี่คือเรื่องราวเดี๋ยวแป้งจะวาดเป็นภาพต้นนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะวาดต่อกัน
อ่าภาพต้น
แล้วภาพมี layer ไปเรื่อยๆจะกลายเป็นภาพขยับได้
ผมง่ายๆเลย
อ่ะใครเสร็จแล้วกดเลยนะคร
กดนะ
ับ
อ่ะเสร็จแล้วคร
ครับ
แป๊บนะครับแป๊บนะครับ
ับ นี่คือภาพของเราครับ
โอ้ยเจแบบวาดเยอะอะวาด
แป๊บ
เออ
เยอะวาดเยอะ
ใจดูเยอะอะ
โอ้ทำไมพี่วาดเยอะอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ คนอื่นยังวาดกันไม่เสร็จเลยเนี่ย
หนูวาด
เออ
ผมยังวาดไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วเนี่ยเขาวาดเสร็จกัน
เจแวนโกอ่ะ
เอ้ยผมยังวาดไม่เสร็จเลย
ตือดือดึงดือดึง ตึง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 ตึ
เฮ้ยกิ้งแล้วเนี่ย
ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
กริ๊งกริ๊งอ่ะ
เวลากำลังจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ย
<laughs> อะไรวะเนี่ยหิวจอกจอก
โอ้
ปั๊บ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 
อืม
คือแบบ story มันต้อง เด่นๆหน่อย
ต้องมีอะต้องมี story เด่นๆอ่ะ
เด่นๆหน่อย <laughs>
อะไรเขาเป็นอะไรกันอะ
ก็คือมันวาดภาพต่อๆกันไปไงเราสามารถ create story ของเราเองได้มันต้อง peak เราจะให้รูปนี้มีความ peak
<laughs>
โอเคหนูเสร็จละ
โอเค
เสร็จเหมือนกัน
เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วครับผม
เดี๋ยวเราอยากละ
เออผมว่าคันไม้คันมือเหมือนกัน
จัดไป
ไม่ไหวละโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
อะไรอ่ะ
หมัด หมัดปืนกลเหรอ
My God
อืม
โอเคเวลาใกล้แล้วนะคะเวลาคะยันขย่อยเข้ามาแล้วนะทุกคน
<laughs> โคตรฮา <laughs> <chuckles>
เสร็จครับผม เสร็จครับผม ไม่ยากเลยอะผม
<laughs> ตลก <giggles>
อะ ปิกัสโซ
โอ้เรียบร้อยครับ <chuckles>
เสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จครับผม
สาระ
จัดไป
ไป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 
ยังเลยเนี่ย
เหลือใครครับ เหลือใครครับ
น่าจะเหลือ พอป พอปแน่ๆพอป
ใครกันนะ
เสร็จก็ได้
ที่เป็นปิกัสโซอยู่ตอนนี้
ข้าพเจ้าขอเอาขนมมากินดีกว่า โอเค
อะ
ภาพต่อไป
ไป
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอยู่เนี้ย
What?
ทำไมต้องขี้แตกอะไม่เข้าใจ <chuckles>
รู้แล้วรู้แล้วเราต้องเปลี่ยนเนื้อเรื่องแล้ว
เนื้อเรื่องมันต้องพีคขึ้น
ใช่
เหมือนแบบเศร้าๆ ความเศร้ามันต้องแบบ ทำไมทุกคนต้องวาดภาพเหมือนกันหมดแบบไอ้หนูหัวเห็ดนี่คือเจอทุกที่
พี่ดูหัวเห็ดไม่น่าจะใช่พี่แล้ววาดหัวเห็ดเนี่ย
เสร็จ
ยังเลยเนี่ย
เสร็จแล้ว สวยมาก
เสร็จ
เอาเร็วเร็ว
เหลวๆ
เร็วเร็วๆได้ไหม
เร็ว ๆ ได้ไหมอะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เร็วกว่านี้ได้ไหม
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
โอเค
<chuckles> โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรวะ
อืม
โอเค
ยังไงดีวะเนี่ย
ภาพอย่างพีค การต่อสู้
การต่อสู้แล้วใครกับปิกปิกาจูเนี่ย
<laughs>
มันต้องออกแนวแบบ เราต้องตีตื้น สวนกลับมาให้ได้ ฮึบ
เออเราต้องเป็นอย่างนี้
ฮึบ
คิดเอาคิดนานไม่ได้ละ
ฮึบ <laughs>
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องเราต้องมาฉีกเราต้องมาแหวกสึนามิมาเลย พร้อมแล้ว
อ่ะ
ขอรูปต่อไปด้วยครับขอรูปต่อไปด้วยครับ
นี่เป็นไงล่ะ มันผิวอะขาวัยรุ่น
โอเค
อุ้ย
โอ้โฮ อะไร
<laughs>
เฮ้ย
วะเนี่ยพี
คืออะไรวะ
่
อะไร จุ๊กเหรอ นี่จุ๊กเหรอ?
โอ้โฮ อย่างงง
เด็กผู้ชายคนนี้มีเรื่องราว เขาได้เอา <chuckles> เอาบางสิ่งบางอย่างมาขาย ขายทำไม อืม
โอ้ยังไงดีเนี่ยอืมจังจริงจัง
อืม อืม คือแบบเราจะให้ฟรีๆมันไม่ได้
แล้วกัน
เสียงแมวร้อง
แมวโจ้ไง
เอาเหงา
นี่มันพูดภาษาคนด้วยอะ
ใช่ บางทีมันก็ร้อง บ๊วยบ๊วย
คือหนูว่างมากจนหนูตกแต่งอันเนี้ย
ร้องหาบัว
ผมผมเขียนไม่ทันครับผม
Perfect ครับสวยงามครับผม
สวยของหนูสวยมาก
สวยสุดยอดครับผม
โอ้ อะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
อะไรอ่ะ
คนกำลังทำอะไรอ่ะ โอ้โหเกินไป
ใคร ใครวาดอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมเราต้องรู้สึกอะไรแบบนี้อ่ะ
ใครวาดแต่ปิกาจูเนี่ย
ผมจำปิกาจูสีรูปนะ
คืออะไรอ่ะ มีใครอยู่ใต้น้ำเหรอ นี่คือปะการังหรือเปล่า
ปิกาจูสี่รูปเหรอวะ
อะไรหนูเข้าใจอ่ะ หนูงง
อันนี้ก็คือ
ผมงงรูปนี้มากกว่าคืออะไร
โอ๊ยตายละ มันคือรูปอะไร งงมาก อืม คืออะไรหนูไม่เข้าใจโจทย์อันนี้มากเลยอ่ะ
ทำไมมีปิกาจูเยอะจัง
ปิกาจูกี่รูปเนี่ย
ทุกที่มีแต่ปิกาจู
เออทำไมไม่มีแต่ปิกาจู
รูปนี้คืองงมากครับ อาจจะเราอาจจะไม่เข้าใจแต่เดี๋ยวเราดูภาพต้นเราอาจจะเข้าใจมากขึ้น
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ เจพูดถูก
อ่ะผมเสร็จแล้วผมไม่รู้คืออะไรไม่รู้
<chuckles> เออ เป็นภาระเพื่อนมาก
ทุกคนแก้มแดง
หมดเวลา
<laughs> เสร็จก็ได้
คืออะไรเนี่ย
อ่ะของผมก่อน
ไม่ไหวนะไม่ไหวจะเคลียร์นะ
ไหน
ดูของผมก่อน
มาครับ ผมขอเรื่องราว story ของพวกคุณนะครับผม
แน่
ได้ครับผม
ของผม
ได้ครับ
ของผมเริ่มต้น
ตอนนี้เราเขาได้ทำการ present งาน
ของผมเป็นนักมวยฮะของผมเริ่มต้นเป็นนักมวย
อ่ะ อ๋อนัก
อ่
อ๋อเป็
มวย
านักมวย
นนักมวย
โอเค นักมวย
อ่า
อ่านักมวย
แล้ว แล้วแล้ว
ผมปล่อย
ต่อยรัว
โอ้ย
อ๋อ
ต่อยรัว
อ่า
อ๋อต่อยรัวๆต่อย
รัวๆต่อไป
ปัดรัวปัดรัว
รัวๆนะ
ผมมีคนมาเตะเพิ่ม
อุ้ย มาเตะ
เออ
อ๋อ
สวน
เตะสวนว่ะ
เจ๋งมากครับ
แต่ก็ไม่ชนะไง
โอ้โดน
อุ้ยโดนนะโอ้ยเลย โอ้ยเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย หลบได้
เอาหลบได้
ไหนบอกว่าโดนไหนบอกว่าโดน
เอาไป
เอาแล้วปิ
ชีวิต
กาจูมาโดนแทน
โอ้ยพอ
ไอ้เจ
เอาข้ามจักรวาล
ปิกาจูตาย
โอ้ยตาย
ปิกาจูตาย
เจแม่ง
ปิกาจูมันเผลอผ่านมาพอดีแล้วมาโดน
อ๋อ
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 โอ้ย โอ้ย
แล้วกลาย
เจ๋ง
เฮ้ย
เป็นปิก
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แล้วปิกาจูตายอ่ะ
โอเคโอเคเลยโอเค
ปิกาจู
ปิกาจูตายแทน
มันมาเพราะไอ้เจแหละ
มันผ่านมาพอดี
ของป๊อปของป๊อปเป็นไร
มาเยอะ
ตัดผม
อ๋อตัดทรงอะไรด
ตัดผมอ๋อตัดผม
อ๋อพี่มันไม่ตัดีผม
เออ
เออ
โกนเลยเหรอ
คน
อืม
เออ
ใช่แล้ว
<laughs>
หัวล้านร้องไห้
แล้ว
เอาร้องไห้ทำไมผมผมไม่ได้วาดรูปเวนี่วะ
เออ
ปิกาจูมันผ่านมาเห็น
แล้วปิกาจูมาก็
มันโกรธมันโกรธ
เจ๊แล้วปิกาจูว่าวะเนี่ย
แล้วปิกาจูก็กลายเป็นโดเรมอน
คืออะไรวะ
ไล่ได้คืออะไรเนี่ย
กูงงรูปนี้ กูงงมาก อะไรฟะ
มันแบบมันนอกเรื่องมากตั้งแต่มีปิกาจูอ่ะเข้าใจป่ะ
ปิกาจูทุกอันเลย เอาดูของของปลาของปลา
อันนี้คือชีสที่หนูน้อยอยากกิน
หนู อ่า
อ๋อ
อ่าชีสมันอยากกิน
แต่หนูน้อยอยากกินกินไม่ทันมันก็เลยเน่า
อ๋อ
อ่า
อ๋อ เน่าเน่าเน่าไป
เพื่อนมันผ่านมาเห็นมันก็เลยอยากกินด้วย
เน่า
อ๋ออยากกิน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อกินด้วย
อยากกินด้วยนะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ปิกาจูไม่มานะ
ผมไม่ได้โจทย์นี้นะ
พอดีคนนั่งอยู่แถวนั้นพอดีอยากกินหนู
เออ
อยากกินหนูย่างว่ะ
อันนี้ create
ก็เลยฉีกหัวหนูกินเลย
โอ้โห
อันนี้ก็เถื่อนไป
ซอยจู ซอยจู
เถื่อยมากรู้สึกผิดเฉยเลย
รู้สึก
รู้สึกผิดแล้วมีขี้ด้วยขี้กระจายอยู่บนหัว
เอาร้องไห้
อะไร
ทำไม
ก็ร้องไห้อ่ะ
เอาร้องไห้
ร้องไห้รู้สึกผิดอ่ะ
รู้สึกผิดเลย
เฮ้ยต้องต้องดูด้วยนะมีขี้กระจายอยู่ด้วยนะ
มีมีมียังมีอยู่ยังมีอยู่
สวยครับผม
อ่ามันจะไปข้ามจักรวาลหนึ่งจักรวาลหนึ่ง
โอ้
อ๋อ
จักรวาลอื่นด้วยเหรอ
เฮ้ย
แต่ไม่มีปิกาจูนะอันนะ
ดีเงี้ย
มันเชื่อมโยงเหรอ
นี่คุณ
จุ่มโยว่ะ
เออเชื่อมโยง
จักรวาลจักรวาลป๊อปเหรอวะ
นี่จักรวาล
เอาหิว
หิวหิว
จุ๊บแจงเลยเนี่ย
อ่าจุ๊บแจงหิว
เออหิวเลย
หิวเดินไปเจอตามสั่งพอดี
ปลาข้าวจานเหรอ
เออปลาข้าว
อ่ะ
อ่าไปค่ะจานหนึ่ง
จาน
อ๋อข้าวหมดเลยขี้แตก
เออขี้แตกเลยเหรอ
ป้าเลยบอกว่ากินป้าแทนไหม
ขี้ยังอยู่เลย
ก็เลยขี้กระเด็นใส่หน้าป้า
ขี้
ที่ไหนเลย
อะไรเลยนะมาปุ๊บ
ขี้ใส่หน้าป้าแทนนะ
ปลากินนะ
ต้องแลบลิ้นขี้นะ
ช่วย
เพื่ออะไร
ดูไวกันอ่ะ
รอบนี้คนโชว์เกมคือเจอะปิกาจูทุกคนเลย
มันเป็นอะไรกับพิกาจูก่อน
ปิกาจูมันช่วยไงมันช่วยไง
ทำไมอ่ะป้าผิดตรงไหนเลยต้องต้อง
มันก็เอาไป
ไม่คือ
ให้ป้ากินขี้อ่ะ
คือปิกาจูมันเห็นว่ามันยังไม่สุกก็เลยแบบใช้สายฟ้าช็อตเพื่อทำให้สุกก่อน
อ๋อ
อิ๊ว
โอ้
ปลากิน ปลากินอร่อย
ไม่ไหวจะอ้วก
อันนี้อะไร
คนเดินมาตกใจเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือรูดซิป
รู้สิ
ได้เหรอ
มันมามันมาเวนี้กับว่า
เขื่อนแตก
เอาไม่
อะไร
เออไม่
ทำไมเขื่อนต้องแตกอ่ะ
เขื่อนแตก
ไม่รู้เลย
ไม่
เพราะว่าปิกาจู
เล่นเซิร์ฟ
เอ๊ะ
จูเล่นเซิร์ฟเหรอ
ปิกาจูเล่นส
ก็เลยซัดใส่
ปอร์ต
สู้ไม่ไหวก็เลยบินเพราะผมเป็นเด็ก
เดี๋ยว
ผู้พิเศษเพื่อ
แล้วก็จรวดมาชนปิกาจูตาย
เดี๋ยว จากจากคนเดินมันกลายเป็นเขื่อน
อะไรวะ
ไม่
แตกแล้วอะไร
จากคนลืมรูดซิปกลายเป็นเรื่องราวของปิกาจู
คือผมงงตั้งแต่เขื่อนแตกแล้วมันมายังไงเขื่อนแตก
ทำไม
ก็รูดลืมรูดซิปก็เลยฉี่ล่าฉี่ล่าเขื่อนแตกไง
อ๋อ
อ๋อเขื่อนแตก
เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของผมมาดูเรื่องราวของผมต่อครับ
เออคุณ
ครับ
ครับผม
ของคุณเริ่มต้นด้วยอะไรครับ
มีคนคนหนึ่งตาย
อา
อืม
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 แล้วก็มีคนพยายามดึงขึ้นมา
อย่าบอกนะว่า
ดึงขึ้นมาว่ะ
นี่
ดึงเขาทำไมอะ
จะบอกนะว่ามีปิกาจู
<chuckles>
แต่เราง่วง
<laughs>
<chuckles>
แต่ว่าตะโกนจงตื่นตื่นแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันอยากอยากตอนนี้คืออะไรตูด
แล้วก็กลับไปง่วงเหมือนเดิม
ง่วง
หรืออะไร
ง่วงแล้วเอาง่วงแล้ว
ง่วงยังง่วงอยู่ยังง่วงอยู่ ไม่ง่วงไม่นอน
อันนี้คุ้ยเหรอ
ไม่นอนเลย
อันนี้คุ้ยหลุมเหรอ?
ขึ้นมาไงขึ้นมา
เออตื่น
อ๋อ ยังคุยอยู่
อ้าว
อ้าวแล้วไม่
สรุปป้า
เอาขึ้นสวรรค์
ขึ้น
ที่เปื้อน
เลย
สวรรค์
ขี้ก็เลยขึ้นสวรรค์
อ้าว
อะไร
อ้าว
อะ
ไม่
ไม่คนที่ตายคือป้าที่เปื้อนขี้ที่
แล้วป้าจะ
เหมือน
โดนที่แตกไฟอ่ะ
เหมือนถูกตัดจบอะเหมือนเรื่องนี้มันถูกตัดจบ หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิด
จบแล้วด้วย
ไม่รู้
ขึ้นเลย
คือไม่รู้มันคืออะไรของพี่ไม้อ่ะคือไม่เก็ตอ่ะ
ดวงเจเนี่ยมันก็จูเลย
ต่อไปของเจครับ
เจ๊นี่ปิกาจูอีกแล้ว
ปิกาจู
<laughs>
ปิกาจูเลยเบ่งพลัง
เฮ้ยน่าเกลียดอะ
เออ
น่าเกลียดอะ
อะ
มันจะติดยาแต่ก็เลยนึกว่ามันตาย
<laughs>
ก็เลยจับใส่
หางหาย
เฮ้ยหลังจากนั้น
อ๋อขังขัง
โปเกมอน
อ๋อโดนจับ
บอล
เอาเข้าไปในโปเก
โดนจับโดน
โดนจับโดนจับผมก็
บอล
อ๋อ
เลยเอาไปขายเลย
เอาไปขายด้วย
จะไปขาย
โอ้โห อืม เอ๊ะซาโตชิรับเงินมาแต่ไม่ให้ไข่
ให้เท่าไรอะ
อ่า
เฮ้ยโกง
เอาปิกาจูไป
อ้าว
เอาขาย
แทน
เอา
เฉยเลย
อะไรอ่ะ
เอา
คืออะไรอ่ะ
ไม่ให้ไม่ให้แต่ขายแล้วคืออะไรงงมาก
อ้าว
คือไม่ให้ไข่
แม่
ไม่ให้แต่ขายแล้ว
คืออุตส่าห์โยนทิ้ง ไอ้ปาเอากลับมาทำไม
เหมือนไม่ได้อ่านเหมือน
โอ๊ยเจ็บคอ
งงเลย
<chuckles>
ไอ้บ้าเอ้ย
ไปไปไป
เอาง่ายๆคือเราเรา
มามา ๆ ๆ
เราต้องวาดของเพื่อนให้เสร็จ
อ่าถูกต้อง
อ่าครับผม
ใช่
โอเคครับผม
เราต้องเติมเต็มซึ่งกันและกัน
หนูจะวาดรูปหื่นกาม
เหมาะมาก
หนูจะให้ทุกคนต่อภาพหื่นกามของหนู
ยากง่าย
จัดไปเด้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ผมเสร็จแล้วผมไม่คิดเลยเลยผมไม่คิดอะไรทั้งนั้น
มันต้องวาดเร็ว
อ่ะ
<laughs> มันคือปลาไหลนะ
ๆอะไรวะเนี่ย
อะไร
อืม
เอ
อะ
อืม
อ
เออ
คืออะไรอ่ะ
โอเคๆ
ผมแล้วผมแล้ว
อะไรวะเนี่ย
บางครั้งมันก็ต้องใช้จินตนาการหน่อย
อืม
สิ่งนี้มันจะเป็นอะไรได้บ้าง
ผมรู้นะนี่ซีบิงแน่เลยว่ะไอ้รูปเนี้ย
ผมว่าใช่
คุณอย่ามาปากปามผม
รูปแบบหื่นหื่นกามเนี่ย
อ่ะ หนูว่าโอเคเลยตอนนี้ นี่โอ
นะ นะ
้
เห็นไหม เป๊ะ
ไซไล่ไซไล่
คุณเสร็จกันหรือยังครับ
ผมเน้นสวยงามเลยนะ
อ่ะ
รอบ รอบเนี้ย
เฮ้ยมันต้องสวยงามหน่อยวะคุณเติมเสร็จแล้วเหรอ
นี่ก็สวยงามเหมือนกันคือจริงๆพี่เนยสวยงามทุกรอบนะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่าพี่แป้ง
อืม อืม
วาดเยอะอะวาดเยอะ
เอายังไม่เสร็จกันเนี่ย
จนกว่าทุกคนจะกดอะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้ว
ใช่ผม ผมจะวาดจนกว่าผมจะกดเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
อ่าหนูกดให้อ่ะ
อ่ะกดแล้วอ่ะกดเลยก็ได้
<laughs> ไงจินตนาการ
เพื่อนวาดกันช้าเกินไปเฮ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
ไอ้แป้งแน่เลยรูปนี้
อืม
ใช่ใช่ผมว่าใช่นะอันนั้นอ่ะ ผมว่าอันนี้น่าจะพี่ป๊อปนะดูทรงแล้วนะ
อืม เขามาทรงนี้แล้วก็มาอีกทรงหนึ่ง
เอ้ยมันจะไปยังไงวะเนี่ยรูปเนี่ย
แล้ววาดได้ทุเรศแค่ไหนอะ
ทุเรศได้เลย
ที่มันออกอากาศ ที่มันออกอากาศได้อะ
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ป๊อปแกไปเซ็นเซอร์ให้
คิดก่อนคิดก่อน เออ
คุณคุณชงมาอย่างนี้เองนะผมใส่เลยนะ
ใส่เลยพี่เอาเลยเต็มที่เลยพี่แป้งไม่ว่าอะไรหรอก
ผม เฮ้ย ผมใส่ไปแล้วชาโม่
<laughs> เห็นไหมผมไปได้ป่ะ
ผมก็ไปได้วะ
ผมเต็มเต็มที่เลยอะผมบอกเลยอะ
เออผมเต็มที่กับคุณอีก
ใส่หมวกดีกว่า
จินตนาการ
ใครกินข้าวอยู่กูบอกเลยอะ
เอ้าชาโม่เหมือนกันเลย
อืม
<laughs>
ไป
เอาแล้วเหรอ
ครอบครัวไง
อ๋อโอเคหนูเสร็จละ
เออคิดได้กันวัยรุ่น
เสร็จแล้ว
เนี่ย
Let's go อะไรอ่ะ
มาอีกแล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
What the fuck is this
วาดรูป หรอหนูว่านี้ง่ายหนูว่านี้ง่ายหนูชอบ
ผมว่าอันรูปนี้ของพี่แป้งแน่เลย
อันนี้คืออะไร
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> นั่นคืออะไรวะเนี่ย ตาแมวเหรอเนี่ย
อืม
คืออะไรอ่ะ
อืม
ดูไม่ออก
อืม
ผมไปได้หมดว่ะจริง
อืม
ได้เลยเสร็จแล้ว
ๆไอ้
นี่คือ detail หนักมากนะจะบอกให้
เฮ้ย อย่าง detail ก็ได้
พี่ใส่ detail บ้างไหมเนี่ย
คนยังไม่เสร็จก็เติม
ใช่พี่ใส่หนูใส่ detail ด้วย
detail ก็เติม
แบบ
ว้าว
ขออนุญาตไม่เกรงใจแล้วนะครับ
บ้า
โอเคผมพอผมพอ
เสร็จ <laughs>
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อันนี้หนูรู้แล้วหนูว่าอะไรดี
อะไรวะเนี่ย
อื ม
รู้เลยว่าคนที่วาดภาพเนี้ยคือดูโลโก้เกมแน่นอนอ่ะ
พี่ป๊อปแน่เลยผมว่าภาพเนี่ย
เฮ้ย
ป้าบป้าบ
ใช่ไหม ไอ้เลขสามคว่ำเนี่ย
พี่หลายภาพแล้ว
เลขสามคว่ำ
พี่หลาย
อะไรวะเนี่ย อืม
เออ
อันนี้มันคือตาคนนะอย่าไปคิดมาก
เสร็จแล้วครับ
ต้องมีความแบบ
นะว่า
ต้องมีความแบบฮือฮาแบบ <gasps> โอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะอ๋ออยากได้โอ้ยโอ้ยโอ้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้ว
อะไรอะอะไรขนาดนั้นนะครับ
อะไรอะ น่ากลัวชิเป้งเลย
กูวาดรูปอะไรกูเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
เซลเซล เรียบร้อยการต่อยอดภาพวาดสุดอลังการของเรานั้น
อ่า
ใช่ครับผม
เออ
ผมไปเรื่อยนะ
มันเป็นอะไรที่สุกหยอกเลยครับผม
ทุกอย่าง มันสามารถไปได้
เสร็จอุ้ย
ฮะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะ
อืม
อันนี้เหรอ
คือคุณวาดแบบชุยชุยอ่ะผมบอกแค่นั้นว่าชุยชุย
อืมถ้าจะให้มันแหวกเนี่ยมันก็ทำได้นะ
จริงๆแล้วสิ่งนี้อาจจะเป็น
มันคืออะไรวะน่า
แปลว่าแปลว่ามันไปต่อได้นะรูปภาพนี้
หนูก็ว่ามันไปต่อที่มันน่ารักกว่านี้ได้
คืออะไร
ได้ไหม เอ๊ะมันต้องต่อในเวอื่นไม่ต้องต่อเวอื่นเวนี้เวนี้ยาก
อืม
อืมมันมันมีรูปไหนที่มันจะสามารถเอาสิ่งนี้ไปได้
เครียดนะอย่าเครียดนะ
อย่าเครียดนะ อย่าเครียดนะ
จะเครียดเพราะพวกแกเนี่ย
<laughs>
<chuckles> ตัวอะไรวะ <chuckles>
เอ๊ะอันนี้ต้องวาดแบบ
อ่ะ
สีเหลืองสีเหลือง
ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วหนูว่าหนูไม่อกุศลไง
ไม่ อกุศล
เออแต่
เนี่ยกุศลด้วย
ผมอกุศลวารูปมันอะ
มันต้องมี
คนที่บอกว่าไม่อกุศลแสดงว่า
เขาวาด
คิด
อกุศล
สู่
อกุศลมาแล้ว
คิดอะไรไปแล้ว
ไม่อกุศลเท่ากับ <chuckles> อกุศล
เสร็จแล้วครับผม
ผมยังไม่เสร็จนะนานนะบอกแค่นี้นะ
อ้าว นานๆ
นานเลยเหรอ
ๆ ๆ detail ผมลงเยอะนะ detail อะ
นานเลยเหรอ
นานเลยคือเอาเอาตรงๆก็คืออ่ะ
นานเลยคือหมดเวลา
ยังไม่เสร็จเด้อเอาเอาเอาเท่านี้พอ
อ่าหนูเสร็จแล้วหนูเสร็จแล้วหนูไม่อกุศลไม่เคยอกุศลเลย
อ่ะ
เสร็จครับผม
ผมว่าตามตะกิดว่ะ
ตัวอะไรวะ
เอ้ยมันต้องเป็นโดเรมอนเหรอ
โดเรมอนว่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม
แล้ว
มันเป็นโดเรมอนเหรอ
มา
เสร็จนานแล้ว
ลงสีไหนนะการเอ้ย
อีกไม่กี่วิหมดเวลาแล้วครับ คุณต้องรีบนะครับเชฟ
ไม่
ให้ไวเลยครับเชฟ
โอ้โฮ เขาใช้เวลาแบบทุกวินาทีให้มีคุณค่า
เอ้ยตา
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อืม
มันคืออะไรกูต้องมองเป็นอะไรวะเนี่ย
อืม
ตัวนี้แบบ
อืม
บอกเลยนะว่าสิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่จะเอามาประกอบกับมันได้เนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากสัตว์ในตำนาน
อ๋อ
<chuckles>
ยังไงดีวะเนี่ย
ที่ไม่มีหลุยส์วิตตอง มีแต่อีกาโต เสร็จ
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยเห็นป่ะหนูส่งคนแรกเลย
จินตนาการ ส่งคนสองไปคุณครู ส่งคนสองเลย
รอสักครู่ไอ้น้องไอ้น้อง
น่ารัก
กระจอก
ชาย
อะ
อ่ะ
บอกเลยว่านอนน่ารักอะ
เอาตรงๆน้อง
<chuckles>
อ่า
ชายพี่กำลัง
ใช่เหรอ?
ระบายสีโอ้ยเวลา
จัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เวลาเวลา
เซเซเซ
โอ้ยไม่ได ย
พี่แป้งเอา
เอา
อะไร
ดีๆเอา
ละ
แป้งโอ
ดีๆเอาดี
จุ
้
ย
ๆเอาดีๆพี่แป้ง
ต้องระบายมือ ต้องระบายมือ โอ้ไม่วัยรุ่น ไม่ไม่ไม่ผลงานสุด
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
abstract ของฉัน มันจะต้องไปสู่สาธารณชนโดยที่มันต้องเสร็จสมบูรณ์ที่สุด
เหลือคนสุดท้ายอ่ะ
แก
แอตแตกมากว่ะ
สองคนสุดท้าย
ชักช้ามากชักช้ามาก
เดี๋ยวมีน้องบอกว่าเอเลี่ยนก็มา
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
อืม
พี่ไม่ได้วาดเอเลี่ยน
อะไรเนี่ย เอ่
เหมือน
อถ้ามาอย่างนี้แล้วเราก็
อ๋อ
น้องๆพอจะเดาออกไหมครับว่าพี่วาดอะไร
ไม่เฮ้ยไม่ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
กว่า
ทายถูกนะคะ ใครทายถูกมีรางวัลให้
เฮ้ย
จุ๊บหนึ่งที
โอ้โห อย่าไปเอา
ไม่เอาได้ปะ ไม่เอาไม่เอา
อย่าไปเอาด้วยนะ
เฮ้ย มีคนทายถูก น้องน้ำอุ่นทายถูก น้องน้ำอุ่นทายถูก
เรียบร้อย
Oh my god amazing
ทำไมถึงจุ๊บเลยล่ะ
พอแล้วเรียบร้อยแล้ว
amazing
ผมได้ว่ะ ยังไงครับยังครับเวลาว่าง
ว่างเกินอ่ะพี่
แต่ว่าแบบเหมือน
หมดแล้วฮะ
เกด
เหมือนวาดวาดยังไงก็
เวลาคุณหมดแล้วฮะ
เก่งมากครับเก่งมากครับ
มาดูฮะ
คนที่ทายถูกขอตบมือให้ครับ มาดูภาพวาดของพี่กิต
ผมว่า
สุดยอดครับผม
ก่อนดีกว่าว่าเขาวาดอะไร
แป้งคนสุดท้าย ผมว่ามันพีคว่ะ
พี่คิดว่าอะไรอ่ะ
ผม
อ๋อจุดสามจุดของพี่กิตนี่เอง
อ๋อจุดสามจุด
จุดสามจุด
สามจุดจุด
ตะกิด
อา
สามจุด
เราคาดหวังเอ๊ย
เจว่าเป็นอ่
เอ
เฮ้ยเอ
า
เอเลี่ยนนะ
เลี่ยน
เลี่ยน
เอเลี่ยนทั้งนั้น
เอเรียนเอเรียน
เอเลี่ยน
อ่ะ
ลู
สามตา
ลู
ฟี่
วันพีซ
ฟี่สามตา
พี่จันตา
ลูฟี่
ลูฟี่จะมาเรื่อยๆปะน่ะ
กบก
โอ๊ย
บ
อันนี้กบ
กบ
กบน้อย
กบสามตา โอ
เออ
เอ้ยตัวนั้
เอ
้
น
เลี่ยนเหมือนกัน
เลี่ยน
ไอตัวในทอยตอรี่
วูดดี้
ส่วนมากทุกคนจะวาดเป็นแบบเอเลี่ยนเนาะ
โอ้เหมือนกันเลย
อ่าใช่
เห็น
นะ
คุณไม่แหวก
ไหมแป้งบอกแล้วมันยอดฮิตไง
เออ
มันแบบเกลื่อน
อ่ะอันนี้อะไร
เฮ้ยนี่เฮ้ย
เออ
ไอ้หนอนหนอนหนอน
นอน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 
หนอนเหรอ
นอนแล้วขี้ออกมาสามจุด
ผมวาดเหมือนจุ๊บแจง
เฮ้ยขนมขนมครกว่ะ
ขนมครก
เฮ้ยโดน
ขนมครกไม่เสร็จด้วย
ขนมครก
โดน
ว้าวหนม
ขนมครก ผมขิง
สุด
ครกว่ะ
เลย
create
คือสีน้ำ
เอเอเลี่ยน
create
เอเลี่ยนผมวาดเหมือนกว่า
ต่อไปของมณี
จอจอ
ผมนึกว่าทาโกยากิ
ฮ่า
อ่ามาดูของปางดูของปางปางวาดอะไรมา
รางว่าสิ่งใดมา
มาเยติ
อะไรอ่ะ
นั่น
เอามา
ไม
ไม่เหรอ
เยต
เยติ
ิ
อันอัน
ไม่เห็นจะ
อ๋อ
ไม่เหรอ
เหมือน Mayeti เลย
ออกเลย
ไม่เหมือนไม่นะ
อะ
อันอันนี้อันนี้คือดม
ยาดมเหรอ?
ดมดมอะไร
ไม่ที่มันไอ้นี่อยู่ดมไหม
เอ้า
ใครจะ
เฮ้ยหุ่น
เจ
ดูเป็น
ยนต์ หุ่นยนต์
หุ่นยนต์หุ่นยนต์นะ
เฮ้ยเรียวสตีลเหรอ
เรียวสตีล
ใครจะดูเป็นไมเยติวะ
อืม
หนู
ตาฟ้า
<laughs>
แป้ง
ชายคนหนึ่งที่ขอบตายาน
มองเป็นแว่นนะ
มาตี
ลิก
ริก
เอริ
ลูฟี่ป่วย
แล้วมันมันมันลูฟี่กันวะ
ฮะ ตัวอย่างอะ
ผงน้ำเกลือ
ถุงน้ำเกลือ
ถุงแบบ
อ๋อ เฮ้ย เอ็ม ซี
เอ้
กระเป๋า
เอ็ม
ย
กระเป๋ากระเป๋า
เฮ้ย
ผมว่าคล้ายๆเจ
แบรนด์เนมเฉย
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ยหุ่นยนต์ว่ะ
เฮ้ย
โคตรเท่เลย
หุ่นยนต์ว่ะ
หุ่นยนต์ว่ะ
สวยอะ อันนี้สวย
เออ
มีน้องบอกพี่แป้งครีเอทีฟว่ะ
ได้
เออ
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ดู ดูของชาโม
พี่ไม่ธรรมดา เราต้องคิดให้แหวกแนว
วาดโลโก้ <laughs> วาดไม่ทัน
มันคืออะไร
โลโก้อะไรวะ
ว่าแล้วพี่
วะเนี่ย
โลโก้
โลโก้กาติ
โม่
อะไรอ่ะ
โฟนกาติโฟนไง
อ๋อ แล้วก็
น้ำตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
พี่
นี่
ปิกาจู
ใครวาดปิกาจู
ไม่ใช่มาชิมอนไงมาชิมอนอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรหัวฟูเลย
เฮ้ย
อ๋อคนหัวฟู
กลายเป็นที่คาดผมพี่เบิร์ด
ของผมนี่อะไรไม่รู้ของผมนี่อะไรไม่รู้
เฮ้ย
แบทจำครึ่งเหรอ
วาดไปไม่รู้
ได้ทั้งคื
เจ้าหญิงเจ้าหญิง เจ้าหญิง
กระเป๋าเซล
เฮ้ยกระเป๋าแบรนด์เนม กระเป๋าแบรนด์เนม
ได้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเท่
ปลา ปลาดุก
ปลาช็อกเกอร์เหรอ
ลูฟี่มันรับโทรศัพท์
ลูฟี่
พี่ไม้ move on เถอะ move on จากมันเถอะ
อะไรอะไร
อันนี้คืออะไร
เฮ้ยอันนี้เป็น Gartic Phone แบบมีกล้าม
เออ
ยอดมนุษย์นะยอดมนุษย์
มีกล้ามวะ
ไอไอตรงกล้ามท้องกันนะคือคนจูบกันได้ปะ
อ่า
ไม่แล้วกล้ามท้องแล้วหัวนม
อ๋อหัวนมหัวนะ
อ่า ดูดูของดูต้นไม้ต้นไม้ไปไหนอ่ะ
โอ้
ไม้คือ
ดอกไม้
อ๋อดอกไม้
ดอกไม
เติมเอง้เติมเอง
ไม้ผมผมนึกว่าขนม
นี่ไม่มีพึ่งด้วย
อ๋อดอกไม้
อ่าเหล่า
มีหนอน
ดอกไม้
แม่ไม้และผีเสื้อ
อันอันนี้คืออะไร
โอ้
หนอนเหรอ
หนอนหนอน
อันนี้คุณดูของผม
สลายสลาย
ต้อง
พี่เราเป็นปลาปักเป้า
มีมีมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งชอบรูปที่ผมวาดแน่นอน
โปเกมอนโปเกมอน
เฮ้ย
ใช่เหรอ?
เฮ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวคุณดู
ผมมุมุราคามิ
เอ้ย
เฮ้ยมุราคามิ
โดเรมอน
มุราคามิ
อ่า
มีโดเรมอนด้วย
มูรา
สิงโ
เฮ้ยสิงโต
สิงโต
ต
สิงโต
มันมาเป็นเวรนี้ได้ไงวะเนี่ย
อะไรอะ
ใคร
ตัวอะไร
เฮ้ยคุณเดธรรมะแบบดอก
น่ารักน่ารัก
ไอ้น้ำไข่ขี้เกียจอะ
กูเดดอก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ คืออะไรอะ?
มันเป็น
Adventure Time
เอาไป
มันเป็นตัว
ใช่
เจอ
Adventure Time ค่ะ
ของของของเจนี่คือเหมือนกุเดทามะไข่แตกอ่ะ
ใช่ ๆ พี่ อันนั้นแหละ
ไข่เละ
เออ คุณเดธนะแบบเอาโดนเอาเข้าไอเนี่ยเข้าเครื่องอบอ่ะแล้วแบบปุ้ม
<unintelligible>
มันมันชื่อตัวอะไรนะจุ๊บแจงไอตัวเมฆ
เออ
ลัมปี้ ลัมปี้
เออเนี่ยลืมชื่อไปแล้วแต่จำ
อ๋อ
อ๋อ
หน้ามันได้
อ่าต่อไปของเจของ
มาครับมาครับต่อไปของเจ
อาเจเจ
เจ
ของเจ
โอ้โห
เอ๊
อะไรวะนะ โค้งมน้
โอ
อ่าของมอน
ดู
อ๋อ <laughs>
คืออะไรอ่ะ
อ๋อเป็นเป็นคนยิ้ม
<laughs>
คนคน
คนยิ้ม
คนยิ้มคนยิ้มคนยิ้ม
ยิ้มก่อนยิ้ม
เออ
เอาหนอน
หนอน
นอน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 
หนอนว่ะหนอน
นอน
นอน
หนอนหนอน
นอนนอน
หนอนชาเขียวนะ
คุณจ๊อบ
ครับ
Very good
Good
มีเล็บมีเล็บ
เฮ้ย
job good
ด้วย
Good job
job
ปลาไหลคุง
ปลา
เอาปลาไหล
ปลาไหล
เฮ้ยน่ารักอ่ะมาไหล
คุง
แล้วมีอีกสองตัวคืออะไร
คู่
อ่าแตงกวา
เฮ้ย
ริง
<laughs> แตงกวา
นี้
เฮ้ยน่าน่ารัก
ว่ะ
ใช้ได้ว่ะ
เฮ้ยเล็บเล็บ
เล็บ
อะไรเล็บแล้วทำไมต้องตาวาวไม่เข้าใจ
เล็บ
ลูฟี่ลูฟี่
มันแล้วทำไมทำเล็บ
กลายเป็นลูฟี่มา
ลูฟี่ได้ด้วยนะ
ทำไม ทำไมทำไมทำเล็บทำไม่หมดเล็บอ่ะ
ไม่หนูไม่เข้าใจพี่ไม้ทำไมยังไม่ move on นี่คุณจะเป็นเหมือนพี่กิตแล้วนะ
โดเรมอนเหรอ ไปก่อนดูของจุ๊บแจงก่อน แจงส่งอะไรมา
อ๋อ
โอ้เส้นยุกหยุย
เฮ้ยหยุดยุยเหรอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้เด็ก เด็ก
น่ารักว่ะ
ผมวาดอะไรไปวะ ผมลืม
ของผมเป็นมดเป่งกล้าม
เฮ้ยมดว่ะ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้โฮ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่เนาะ
เออได้ได้ได้
ลูฟี่
ลูฟี่ไง
แม่ลูฟี่
มาลูฟี่แล้วกัน
อ่อนอ่ะพี่
ใส่แว่นเหรอ
คิวบอดคิวขบอดคิว
อันนี้อะไร
ไม่รู้วาดฝรั่ง
ติงผมติงผม
วาดฝรั่งคนหนึ่ง
ขนมปังเหรอ
เฮ้ยขนมปังว่ะเนื้อว่ะเนื้อ
ขนมปังหรือแฮมอะพี่
ขนมปังขนมปัง
เหมือนเนื้อเลย
เฮ้ยเหมือนเหมือน้
เอ ย
เออไอเรื่อง
เฮ้ยน่ารัก
เหมือนนะ
อะไรใช่ไหม
ลูฟี่
เรื่องอะไรนะ
ไอ้มินเนี่ยน
มีเนียนได้ไง มีเนียนมีผมเหรอ
มีผมได้ไงอ่ะ
มินเนี่ยนไงพันธุ์ใหม่
มีเนียนมีเนียน
มาไปไปดูของป๊อปแล้ว
ใส่วิกไงใส่วิก ขอดู
<chuckles>
ป๊อปนี่เป็นอะไร
ของพ็อปหน่อยครับของพ็อป
ของพ็อปอ่ะ
มันคืออะไร
อ่ารูปลูกตา
เหมือนตาแมวเหมือนตาแมว
ตาเหรออ๋อ
ป่าตา
โอ้โห
เอ้
นะ ตา
เป็นพวกไอเนี้ยนะเป็นพวกงู
ย ปีศาจปีศาจ
ปีศาจงู
ไม่รู้วาดอะไร
อืม
อื
<laughs>
ม
มีขยิบตา
ผมว่าไอ้แมวแก่นะ <chuckles>
อ๋อนี่คือแมวแก่ใช่ไหม
ตลกเลย อะไร
หน้าตา
น่ารัก
ลูฟี่ลูฟี่
ตลกอ่ะ
ว่าแล้ววันพีซมาอีกแล้ว
พี่ไม้พอเถอะ
เอาผมกลายเป็นผีเสื้อ
ผีเสื้อเฉย้เลย
เอ้ยก็ได สร้างสรรค์แปลกแหวกแนวของหนูคือคราเคน
ปลาหมึกเหรอ
เออเหมือนเหมือน
เดี๋ยวคุณดูของ
ไอ้ของแจงกับของพี่แป้งคือคือกันเลยของแจง
อยู่
เอ้า
เป็นสัตว์ประหลาด
เฮ้ย
จุ๊บแจงขี้ลอกอ่ะ
สัตว์ประหลาดอีกแล้ววะ
ลอกการบ้าน
จะไม่รู้ได้ไงว่าคุณวาดอะไรเรา
คุณดูภาพลามกของซิพิงซู
เออ ของดูซิบิงเด็ก
อะไรหนูก็แค่ว่า
นั่นไงผมว่าแล้ว
โอเค ทุก
โอ
ตอนแรก
คน
เค
ผมก็นึกว่าของพี่ป๊อปนะนะ
คุณหลบไปเลยนะ
ไหมไหมไหม
อ๋อมนุษย์ต่างดาวมนุษย์
พรังพรู
ฮะ
ต่างดาว
พรัง
ผมว่า
พรู
สีแดง ๆ คืออะไร <chuckles>
ผมผมสุขภาพดีกว่าไหมแต่ว่ามันกินผักน้อยไปหน่อย
ผมว่าผมน่าจะแบบจินตนาการ
ทุเรศนะหนูไม่โอเค
ก็คุณวาดมาอย่างนี้
อันนี้คืออะไร
พรังพรู
กบ
ซูนิโอ
เดี๋ยว
พี่ไม้เป็นลูฟี่
เหมือนพ่อเหมือนพ่อมากกว่า
เหมือนพ่อ
แล้วลูฟี่ไปไหนอะพี่ไม้
นะ
ชิน
ก็
ช้าง
จังชินจังมนุษย์ครึ่ง
ลูฟี่ขี้ไง
ทุเรศมาก
ก้น
คือ
อ่ะ
สาม
ถ่าย
ลูฟี่
รูปแรก
รูป
ไปไหน
นี่คือแบบ
คนเดี๋ยวทุเรศอ่ะ
สาม
<laughs>
สามรูปแรกนี่คือแบบโอ้โอ้ my god
หนูไม่โอเคอ่ะหนูโกรธ
สาแก่ใจไหมล่ะคุณวาดมาน่ะ
คุณชอบอ่ะ
โอ้ ปวดหัวเลย
โอ๊ย จะรั่ว
โอ๊ยปวดหัว
ไม่ไหววะ